กล้องเขาจับเป็นอย่างนี้
มาเลย
แล้วเจ็ดกล้อง
เยี่ยมเอาดิ
ไปไปได้ที่สอง
มุมยิงสามสองสองบรรจุ
จะตัดทำไมเซ็ต แปดหนึ่งสามเจ็ด
มุมยิงสามสองสองบรรจุ
สองสองยิงไปเลยเนี่ยนี่น่าสาม
ต่อไปเป็นหน้าที่สี่สามสองสองนัดที่สี่บรรจุ
โอเค
ไปตั้งอันนี้เราประเด็นเรา ต่อไปเป็นหน้าที่ห้า มุมยิงสาม
มุมยิงสามสองสองนัดที่ห้าบรรจุ
ต่อไปเป็นหน้าที่หก
มุมยิงสามสองสองนัดที่หก บรรจุ
สองแปดหนึ่งสามเจ็ด ต่อไปเป็นหน้าที่เจ็ด
มุมยิงสามสองสองนัดที่เจ็ด บรรจุ
สองแปดหนึ่งสามเจ็ด ต่อไปเป็นหน้าที่แปด
มุมยิงสามสองสอง นัดที่แปด บรรจุ
สองแปดหนึ่งสามเจ็ด
มุมยิงสามสองสองนัดที่เก้า บรรจุ
ทิศสองแปดหนึ่งสามเจ็ด
เยี่ยม
ไปเป็นนัดที่สิบ
ยิงสามสองสอง สิบ มาโจ
สองแปดหนึ่งสามสิบ ต่อไปเป็นนัดที่สิบเอ็ด
ยิงสามสองสองสิบยิงสามสองสอง อันนี้สิบเอ็ดมาโจ
ที่สองแปดหนึ่งสามสิบ ต่อไปเป็นนัดที่สิบสอง
ยิงสามสองสองสิบ ยิงสามสองสองอันนี้สิบสองมาโจ
สองแปดหนึ่งสามสิบ ต่อไปเป็นนัดที่สิบสาม
ยิงสามสองสองสิบ ยิงสามสองสอง อันนี้สิบสามมาโจ
สองแปดหนึ่งสามสิบ
ไม่ต้องยิงนะ
ต่อไปเป็นนัดที่สิบสี่
ยิงสามสองสองอันนี้สิบสี่มาโจ
ผมที่สองแปดหนึ่งสามสิบ
ยิงสามสองสอง อันนี้สิบห้า
ไปเป็นนัดที่สิบห้า
มาโจ
ผมที่สองแปดหนึ่งสามสิบ
สองแปดสองศูนย์สี่พร้อม เดี๋ยวยิงคม
ต่อไปเป็นนัดที่สิบหกนัดสุดท้าย
ผมยิงสามสองสองในสิบหกนัดสุดท้ายมาโจ
สองแปดหนึ่งสามสิบ
ยิงสามยิงไปแล้วระยะถอยปกติ สภาพลำกล้องปกติ
หลับภาพ
ต่อไปครับเตรียมยิงคมครับเตรียมยิงคม
เช็คมุมยิงด้วย
เช็คมุมยิงด้วย